สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมูทอดเนาะ แต่สูตรของเราจะเป็นสูตรพิเศษเนาะ อันนี้เราจะใส่มันฝรั่งเนาะ มันฝรั่งเราจะมาขูดเป็นฝอยๆ แล้วปั้นน้ำออกให้มันแบบสะเด็ดน้ำเลย บ่มีน้ำเลย ปั้นน้ำออกให้หมดแล้วสับหัวผักบัวใหญ่ให้ละเอียดเนาะ มาผสมกัน ส่วนผสมของเราก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ มีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็มีอ่าเกลือ พริกไทย แล้วก็ต้นหอมซอยละเอียดเนาะ แล้วก็อ่าบางคนอาจจะใส่แบบเขาเอิ้นหยังผักชีก็ได้เนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้ามักผักชีก็เลยใส่ผักชีให้ฝรั่งกินเนาะ นี่หลังจากนั้นเราก็มาขยำให้เข้ากันเนาะทุกคนเนาะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ขยำให้เข้ากันเนาะ แล้วมาปั้นเป็นก้อนเนาะทุกคนเนาะ บางคนอาจจะซุบเกล็ดขนมปังก็ได้หรือบ่ซุบก็ได้ อันนี้ใส่แป้งโกกิเนาะ นี่หน้าตามันก็จะเป็นซี้แล้วมาปั้นเป็นก้อนเนาะทุกคน หลังจากนั้นก็มาทอดน้ำมัน อืม น่ากินทุกคนสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เนาะง่ายๆแซ่บทุกคน หลังจากที่ทอดหมูเรียบร้อยเนาะ เรามาเกี่ยมสลัดเลย อันนี้สลัดกะหล่ำม่วงเนาะ เราก็จะมาสไลด์แบบยาวๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมาเอาเกลือมาโรยเนาะให้มันอ่อน แล้วก็จะมาปั้นน้ำออกเนาะทุกคนเนาะ ปั้นให้สะเด็ดน้ำเลย ส่วนผสมก็จะบ่มีหยังหลาย มีน้ำมัน มีเวเนกา แล้วก็มีเกลือเนาะ พริกไทย กระเทียมสับมุ่นๆอย่างละเอียดเลยทุกคน อันนี้เวเนกาเราใส่สูตรที่ว่ามันเข้มข้นเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นเวอ่าบ่แม่นน้ำส้มสายชูทั่วไปเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรแบบอ่าปริมาณความแรงของมันหั้นนะจะจะหลายกว่าน้ำส้มปกติเนาะ ใส่เกลือพริกไทย กระเทียมสับ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะทุกคนเนาะ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ อาจจะคิดว่าบ่แซ่บเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บทุกคน อันนี้ขาดบ่ได้ที่ต้องมากินคู่กับอ่าหมูทอดเนาะสำหรับฝรั่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเด้อ